สวัสดีครับช่องรักการปั่นนะครับ วันนี้เราก็มาแต่งรถ เพิ่มกัน นะคันนี้ถ้าใครตามคลิปผมเนี่ยคันนี้ก็เคยเห็นหลายครั้งแล้วนะฮะมันเหมือนกับ คันอื่นเนี่ย มันคันอื่นเนี่ย แต่งแล้วอะจบแล้ว <laughs> แต่งแล้วจบแล้วไม่เพิ่มไม่เติมอะไรทั้งนั้นอะพอถือว่าพอใจหมดแล้วนะฮะก็เก็บเอาไว้ใช้อย่างเดียว ก็เหลือแต่เฟรมเฟรมเนี้ยคือจริงๆแล้วเฟรมเนี้ยเป็นเฟรมที่ ถ้าถามผมนะจากใจผมก็คือผมชอบมันมากที่สุดในบ้านนะนะฮะเป็น Bridgestone นะฮะตัวนี้จะเป็น Roadman ไซส์ห้าสิบสี่ นะครับอันนี้ผมชอบที่สุดเลยนะฮะซื้อมาเนี่ยคือคันอื่นน่ะแต่งแล้วจบแล้วไม่ยุ่งเลยปั่นอย่างเดียวแต่คันนี้ มีการตกแต่งอยู่เรื่อยคือถ้าเกิดไอเดียอะไรขึ้นมาใช่ป่ะ ก็จะมาลงกับคันนี้ <laughs> นะคือ ผมเคยบอกในคลิปเก่าๆว่า ให้เลือกอะไรฮะซื้อจักรยานให้เลือกที่เฟรมจริง ถ้าคุณเจอเฟรมที่ถูกใจนะ เรียกว่าจบจบในที่นี้คือฉันพอใจเธอแล้วฉันไม่ไปยุ่งกับเฟรมอื่นแล้ว นะฮะแต่ที่มันแต่งอยู่เรื่อยไม่ใช่ไม่พอใจหรอกสนุกกับมันได้ครับเพราะอะไรฮะเพราะฉันรักเธอไงเวลาฉันแต่งฉันก็แต่งเธอเนี่ยแหละนะครับนะฮะคือการเข้ารักเขาอะไรอ่ะมันสวยงามนะครับคือเท้าความสักนิดหนึ่ง จักรยาน ทำไมต้องเข้ารักบางคันไม่เห็นเข้ารักเลยแพงด้วยไม่เข้ารักด้วย <laughs> แพงด้วยไม่เข้ารักบางคันเข้ารักแพงคืออย่างนี้ครับในสมัยโบราณน่ะเทคโนโลยีมันยังไม่เยอะ นะเขาไม่ได้แข่งอะไรกันครับ เขาแข่งเรื่องของประสิทธิภาพของเฟรมและและในสมัยนั้นน่ะ เขาไม่ยึดถือน้ำหนักเบาอะไรเขาเอาอะไรมาแข่งกันความทนทานครับ คุณดูรถเก๋งสมัยก่อนเด็กคนขึ้นไปเดินทั้งคันนะไม่เห็นบุบเลยแข็งเป๊กเลย มอเตอร์ไซค์เหมือนกันโอ้โคตรแข็งเลยสมัยก่อนเทคโนโลยีมันยังไม่ก้าวหน้าใช่ปะเขาก็เอาความแข็งแกร่งทนทานมาเป็นที่ตั้ง และเกี่ยวอะไรกับเข้าสลักอ่ะเออเกี่ยวอะไรกับเข้าสลักเกี่ยวสิครับ สมมุติคุณเชื่อมมันตรงๆเนี้ย ถ้าสมมติอ่ะอันนี้บุกเฟรมบุกเนี่ยอ่ะคานนี้บุกชิ้นหนึ่งบุกนอกนั้นดีหมดเลย สมัยก่อนนะเขาจะไม่ทิ้งแล้วก็ซื้อใหม่สมัยนี้อาจจะทำอย่างนั้น นะมันมีเหตุผลอยู่ด้วยนะคือสมัยก่อนเนี่ยอ่ะสมมติเฟรมบุกตรงนี้บุก ทำยังไงดี ถ้ามีรอยเชื่อมก็ต้องตัดนี้ออกเนี่ยชุบชุบแล้วก็เชื่อมใหม่ ไม่สวยหรอกครับ นะคือเชื่อมจากโรงงานเนี่ยกับเชื่อมบุคคลเนี่ยโรงงานเนี่ยมันมันมีปัจจัยหลายอย่างทำให้เชื่อมได้สวยงามกว่าครับ นะบุคคลเนี่ยเอามาต้อง ฝีมือต้องถึงจริงๆอ่ะฝีมือต้องถึงจริงๆอ่ะถึงได้เชื่อมใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงนะไม่ใช่เหมือนนะใกล้เคียงโรงงานใช้คำนี้ได้เลยจริงจริงไม่รู้เป็นอะไรโรงงานนะมันเหมือนกับอุปกรณ์เขาเครื่องเชื่อมอะไรเนี้ย เขาเขามีมาตรฐานที่สูงอ่ะเขาเป็นโรงงานอ่ะเออไม่ใช่ว่าเขาเป็นโรงงานอ่ะแล้วคนที่มาทำงานในโรงงานก็ต้องผ่านการทดสอบหรือฝึกฝนจนเชี่ยวชาญในสินค้านั้นๆอ่ะเออทีนี้แล้วเกี่ยวอะไรการเข้าสลัก การเข้าสลักเนี่ยก็คือท่อเห็นท่อน้ำอ่ะมันสวมกันอยู่นะเนี่ยนี่มันสวมกันอยู่เนี่ย นะฮะแล้วมันก็เชื่อมด้วยเอาทองเหลืองมาเป่าไฟทองเหลืองเชื่อมอ่ะเวลาเอาออกก็เอาไฟมาเป่าละลายทองเหลือง ดึงออกได้เลยครับแล้วก็ใส่คานใหม่เข้าไป แล้วก็ใส่สลักแล้วก็เชื่อมทองเหลือง รูปทรงความสวยงามยังอยู่เหมือนเดิมนี่นะคุณดูดิปีอะไรอ่ะปีแปดหนึ่ง เฮ้ย <laughs> นี่พศอะไรวะเนี่ยเออนี่ปีอะไรนะสองห้านะนะสองพันสองพันยี่สิบห้านะเออเฮ้ยเอ็งอยู่ได้เออได้ดูดิความผุก็น้อยด้วยถ้ารักษาดีๆอ่ะใช่ไหมถ้ารักษามาดีๆเนี่ยมันจะผุได้มันแทบจะไม่ผุเลยมันอยู่แบบ น้องๆอมตะเลยไหมเออใช่เนี่ยเขาถึงได้เข้ารักเข้าสลักไว้ เพื่อเอาไว้ฮะเพื่อเอาไว้ซ่อมครับสองได้ความสวยงามนะเวลาเข้ารักเข้าสลักเนี่ยเอ๊จะทำยังไงให้เฟรมนี้มันมีมูลค่านอกจากใช้วัสดุที่ดีแล้วก็อาจจะใช้ลวดลายที่สลักเนี่ย เป็นตัวบอกบอกอีกทีว่าเฮ้ยอันนี้ตัวท็อปนะ <laughs> อันนี้ตัวท็อปนะอย่างนี้เป็นต้น นะฮะนะเห็นไหมหลังๆอ่ะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างซึ่ง สมัยก่อนอ่ะรถมันจะต้องทนทานรถไม่ทนว้ายแกใช้ไม่ได้แบนแกดูพัดลมดูเคยเห็นพัดลมใบเหล็กป่ะ มอเตอร์บ้าอะไรวะสามสิบปีสี่สิบปีมันยังหมุนได้เลยที่มอเตอร์อะไรวะแกวะใช่ไหมแล้วทีนี้เขามาคิดว่าเฮ้ยความทนทานฉันทำได้นะ แต่ถ้าแกทนอย่างเงี้ยแกซ่อมได้ง่ายอย่างเงี้ย เออแล้ววันหลังฉันขายใครอ่ะเออทนแบบซื้อไปเฟรมนึงหายหัวไปเลยอย่างเงี้ยเออแล้วฉันจะไปขายใครเรื่อยๆ ใช่ไหมก็อาจจะ ให้คือให้ประสิทธิภาพบางอย่างสูงขึ้นแต่ความคงทน ลดลงเพื่ออะไรฮะเพื่อขายสินค้าเรื่อยๆมันเป็นธุรกิจครับ ถ้าไม่ทำอย่างเงี้ยเขาก็อยู่ไม่ได้เราก็ไม่มีไปจักรยานปั่นเหมือนกันเออใช่ป่ะเออจะเอาแต่จะเอาแต่เราอ่ะเขาก็ต้องเอาของเขาด้วย แฟร์ๆกัน <laughs> คนละไปคนละครึ่งทางไปด้วยกันอยู่กันได้นะผมถึงบอกว่าหาเฟรมหาที่เราชอบ นะหาที่เราชอบนะหลังๆก็ไม่ต้องเข้าสลักว่าอะไรไม่มีใครมาตัดมาซ่อมหรอกใช่ป่ะน้อยน้อยน้อย มันบุบบุบไม่เอาโยนทิ้งหรือขายใครถูกๆก็เออว่ากันไปใครจะไปซ่อมไงว่ากันไปแต่ฉันไม่เอาฉันฉันไปหาซื้อเฟรมใหม่ก็ได้ใช่ป่ะสมัยใหม่อ่ะ อืมมันเข้าถึงได้ง่าย ใช่มันเข้าถึงได้ง่ายนะทีนี้เราได้เฟรมที่ถูกอกถูกใจ เฟรมถูกอกถูกใจรถคันนี้จะเป็นรถที่ นึกตลอดเวลาฉันจะทำไงกับแกต่อไปดีใช่ไหมนะเดิมเป็นยังไงก่อน เดิมคันนี้เป็น touring ผมจะมาเป็นเสือหมอบ นะครับ สับถัง ตอนนี้ผมแต่งก็เปลี่ยนจากสับถังนะฉันไม่สับถังนะนะก็เอาใส่อะแดปเตอร์ปุ๊บ shifter แยกแล้วอ่าคันนี้ก็ก็จะเป็นแบบ shifter แยกแล้วนี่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 นะใส่ shifter แยกเข้าไปแยกเข้าไปแต่งหน้าทาปากอะพูดง่ายใส่แฮนด์ยกซะหน่อยนึงอ่านะแล้วก็ครั้งนี้ผมก็จะใช้อ่า คอเนี่ย stem เนี่ยคอเนี่ยสมัยผมเด็กๆเขาเรียกคอคอจักรยานกันเดี๋ยวนี้เขาเรียก stem <laughs> นะฮะใส่คอจักรยานเนี่ยให้มันงุ้มลงนิดหนึ่งอ่ะ กดต่ำนิดหนึ่งแล้วก็แฮนด์ยกขึ้นทำให้แบบว่าแฮนด์ไม่เตี้ยเกินไปอ่าทำให้แฮนด์ไม่เตี้ยเกินไปก้มนิดนึงก้มนิดนิดก้มนิดนิดแต่ว่าไม่ไม่ถึงขนาดเสือหมอบแต่ก็ว่าไม่ใช่พ่อบ้านแม่บ้านตั้งตรง นะครับนะและอีกอย่างหนึ่งนะครับ เฟรมแนวเนี้ย จักรยานพ่อบ้านที่เป็นเฟรมแนวเนี้ยก็มี ทีนี้เบื่อแล้วจักรยานใส่ตะกร้าเซ็งเซ็ง คุณมาแต่งอย่างลักษณะอย่างนี้ได้นะอ่าคุณเอาบังโคลนออกเอา ที่ซ้อนออกเอาตะกร้าออกเปลือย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 รถเปลือยรถนะฮะเปลือยรถแล้วเอาลองเอามาแต่งดูทีนี้เดิมเนี่ยสำหรับเฟรมพวกนี้หรือแม้กระทั่งรถพ่อบ้าน มันจะเป็นร้อยยี่สิบเจ็ดครับนะมันจะเป็นร้อยยี่สิบเจ็ด นะฮะทีนี้ร้อยยี่สิบเจ็ดมันไม่ดีหรอ ไม่ใช่ไม่ดีครับร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ย มัน ยังไงดีอะ มันมันหายางยากเออไม่ใช่ไม่ดีฮะดีมันดีตรงไหนฮะถ้าล้อนั้นเป็นล้อเอ้ยแบนใช้ได้หน่อยนะอ่ะนั่นแหละล้อที่ดีดุมดุมใช้ได้หน่อยนะอ่ะดุมดีคือล้อเนี่ยล้อดีไม่ดีเนี่ยบางทีเนี่ยไอ้เรื่องความทนทานเราไม่ต้องพูดถึงนะเราแบบว่าเฮ้ยเอาเอามีเอามีนามสกุลหน่อยอ่าเรียกว่าเอามีนามสกุลหน่อยอ่ะนะก็จะเป็นล้อยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ดุมยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้อ่านะซีโร่ก็จะเป็นซีโร่สแตนเลสเฮ้ยทนทานต่อสนิม นะครับ ร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยข้อเสียมีอย่างเดียวหายางยาก จริง คือคุณมีทางเลือกสองทางหนึ่งทับสี่กับสามทับแปด <laughs> นะ และไอ้สามทับแปดก็คือยางทั่วๆไปที่คุณเจอส่วนใหญ่จะเป็นยางสามทับแปดทั้งนั้นนะและดอกยางแกก็ช้อยแทบไม่มีเลยอ่ะเออเอาเป็นว่าไม่มีดีกว่าเลย ดอกยาง แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ นะ หนึ่งทับสี่ก็อาจจะเล็กลงมาหน่อยยางน้องๆเสือหมอบอ่ะ นะแต่ว่าจะใหญ่กว่าสักประมาณยี่สิบแปดซีหน้ากว้างอยู่แถวๆประมาณยี่สิบแปดซีอ่ะแถวๆนั้นอ่ะอ่าหนึ่งทับสี่ของยี่สิบเจ็ดนิ้วอ่ะ และลายดอกยางก็มีแค่นั้นอีก ก็เลยอ่ะ ล้อมันไม่มีปัญหาถ้าพอใจในยางนะถ้าพอใจในยางนะจบไม่ต้องเปลี่ยนล้อครับ ล้อยี่สิบเจ็ดกับล้อเจ็ดร้อยสี่ที่ที่เห็นในรูปเนี่ยนี่คือล้อเจ็ดร้อยสี่แปลงเอาเจ็ดร้อยสี่มาใส่ยี่สิบเจ็ดกับเจ็ดร้อยสี่เนี่ย มิติต่างกันนิดเดียว แต่นิดเดียวในที่นี้ไม่สามารถนำยางนอกกับยางในมาร่วม ได้กันนะมันก็ คือมันใหญ่กว่ากันนิดเดียวก็ใส่ไม่ได้แล้วยางอ่ะใช่ป่ะอ่าต้องพอดีเท่านั้นอ่ะนะ ผมก็หาล้อยี่สิบเจ็ด เอ้ยล้อเจ็ดร้อยสี่มาใส่แทนล้อยี่สิบเจ็ด เพื่ออะไรครับ ล้อเจ็ดร้อยสี่มียางให้เล่นหลากหลายตั้งแต่ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด สามสิบสอง สามสิบห้า สี่สิบและสี่สิบห้าโคตรใหญ่ละสี่สิบห้า <laughs> ทีนี้จะใส่เนี่ย จะยางเบอร์อะไรเนี่ยก็ต้องวัดเนี่ยวัดช่องเฟรมเนี่ยกับอ่าเนี่ยตะเกียบหน้าเนี่ยเนี่ยความกว้างเนี่ยดูซิมันลงได้หรือเปล่า มันลงได้หรือเปล่าดูด้วยเฟรมแต่ละเฟรมไม่บอกว่าไม่ใช่ว่าอยากจะใส่ยางเบอร์อะไรก็ใส่นะครับ นะถึงไหมเฮ้ยเป็นล้อเจ็ดร้อยสี่เหมือนกันมันใส่ในวงล้อได้แต่มาใส่ในเฟรมนั้นๆน่ะใช้คำว่านั้นๆน่ะไม่ได้อย่างเช่นคันนี้ คันนี้ ข้างหน้าเนี่ย สามารถใส่เจ็ดร้อยสี่ เบอร์สี่สิบห้าใส่ได้เลยแต่ข้างหลังเนี่ยจะตันแค่เบอร์สี่สิบจะตันแค่เบอร์สี่สิบนะถ้ามีคลิปเก่าผมเนี่ยผมเอาอ่าล้อเจ็ดร้อยสี่อ่ะใส่ในเฟรม Bridgestone อีกรุ่นหนึ่งเนี่ย อันนั้นมันเป็นเฟรมเจ็ดร้อยสี่เลย อันนั้นใส่ได้แค่เบอร์สามสิบห้าข้างหลังข้างหน้าสามสิบแปดเห็นป่ะเห็นป่ะแต่ละเฟรมยี่ห้อเดียวกันไม่เหมือนกันทีนี้คุณเอารถพ่อบ้านเอามาแต่งแบบนี้ได้นะเพราะเฟรมเนี้ยก็เป็นเฟรม touring มันก็คล้ายๆน้องๆรถพ่อบ้านแม่บ้านนะแต่เพียงว่าไอเนี้ยที่มาแต่ทีแรกอ่ะ เป็นร้อยยี่สิบเจ็ดเหมือนกันไม่ได้มีตะกร้าบางคันอย่างเช่นอาเป็นตัว Bridgestone ใช่มาร์คโรซ่าหรือเปล่าผมจะไม่ผิดนะที่มันเป็นแบบรถพ่อบ้านอ่ะมันจะเป็นเฟรมตรงอย่างเงี้ย นะมันจะเป็นเฟรมตรงอย่างเงี้ยอันนั้นก็มาแปลงให้เป็นอย่างนี้ได้แต่ว่า ช่วยดูหน่อยว่า หางหลังอ่ะกับตะเกียบหน้า กว้างเท่าไหร่ แต่หางหลังเนี่ยสำคัญหางหลังนี่การดัดแปลงว่าเอาแม่แรงทางผมไม่แนะนำการที่คุณถ่างออกไปเนี่ย คุณรู้ได้ไงว่ามันผ่าที่ทางเนี่ย ซ้ายกับขวามันออกไปเท่ากันถ้าออกเท่ากันเมื่อไหร่ไม่ว่ากันครับแต่ไม่รู้หรอกยากมาก นะฮะคุณเอาแม่แรงถ่างเนี่ย มันออกไปข้างหนึ่งอะรถเสียศูนย์นะ พอรถเสียศูนย์เฟรมเน่าแล้วสำหรับผมตีทิ้งเลย เฟรมถ้าเสียศูนย์ทิ้งได้เลยครับถือว่าเหมือนกับรถเสียศูนย์นะไร้ค่า <laughs> สำหรับผมนะไร้ค่านะฉะนั้นอย่าไปถ่างเขา เขามาแค่ไหนใส่แค่นั้นเชื่อผมนะรถจะยังไงก็แล้วแต่ถ้าศูนย์ดีมันจะเป็นรถที่น่าปั่นครับถ้ารถศูนย์ไม่ดี จบ ให้ให้ใส่แบบโคตรเทพของอะไรอ่ะ ไม่มีประโยชน์อ่ะรถแบบอะไรของแกวะนะฮะกินซ้ายกินขวาไม่เรื่องนะ หรือถ้ายากเย็นนักเนี่ยก็เอาดุมเดิมแล้วหาวงล้อที่ต้องการ แล้วก็ไปขึ้นวงล้อเอาใหม่อันนี้ก็แก้ไขปัญหาได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ ตะเกียบหน้าเนี่ย แต่งได้นะถึงอ่ะข้างหลังเนี่ยไม่แนะนำให้แต่งแต่ถ้าตะเกียบหน้ามันเล็กมันใหญ่อะไรเงี้ยคุณสามารถหาตะเกียบหน้าที่มีอ่าอย่างเช่นอันนี้เป็นคอจุ่มยี่สิบสองมิล นะคุณหาตะเกียบที่มันเป็นคอจุ่มยี่สิบสองมิลเนี่ยแล้วมี ความสูงของ กระโหลกเนี่ยไอ้ตรงตรงข้างหน้าเนี่ยสูงเท่าเทียมกันเนี่ย สูงกว่าตัดได้สั้นกว่าจบเหเหมือนกัน <laughs> สั้นกว่าไม่ได้สูงกว่าไม่เป็นไรเท่ากันเออสบายไปถ้าสูงกว่าตัดไม่ใช่ปัญหาคุณหาตะเกียบมาลงได้ครับคันนี้ ผมก็หาตะเกียบ เจ็ดร้อย ซี อ่ะมาลงหลายทีแล้วลงได้ไหมลงได้ลงได้ นะฮะลงได้แต่พอใส่ตะเกียบ เจ็ดร้อย ซี ยางใหญ่มัน มันติดซุ้มเขาไงก็เลยใช้ตะเกียบเดิมดีกว่า เพราะตะเกียบเดิมเนี่ยคันนี้จะมีหน้ากว้างอยู่พอสมควรให้เล่นยางใหญ่ๆได้ ยางเล็กก็ได้ถ้ายางคือถ้าใส่ยางใหญ่ได้อะคุณจะใส่ยางอะไรก็แล้วแต่คุณชอบบางคนแต่งสไตล์เนี้ยแต่ฉันชอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี อยู่เหมือนเดิมนะยาง ยี่สิบห้า ซี อยู่เหมือนเดิมนะ ก็แล้วแต่คุณนะครั้งนี้ผมจะใช้อ่าของที่มีอยู่ในบ้านก็คือผมจะใช้ล้อ เจ็ดร้อย ซี แล้วก็เป็นยาง สามสิบห้า นะยางหน้ากว้าง สามสิบห้า มิลเนี่ยพูดง่ายๆนะแล้วก็ ใส่อะแดปเตอร์เข้าไปใส่ shifter แยกแฮนด์ยกหน่อยหนึ่งนะครับนะฮะแฮนด์ยกหน่อยหนึ่งนะครับเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับส่วนอย่างอื่นคุณจะแต่งอะไรก็แต่งนะฮะนี่เท่ากับว่ามีรถหนึ่งคัน เป็นอะไรที่เราต้องการได้ อย่างที่บอกครับ เฟรม หาเฟรมที่ถูกใจให้ได้ ถ้าถูกใจได้เมื่อไหร่ รถคันนั้นจบจบในที่นี้คือฉันไม่ไปดิ้นรนอะไรแล้วนะฉันอาจจะวันนี้เธอเป็นเสือหมอบให้ฉันทีสิก็เอาแฮนด์เสือหมอบมาใส่อย่างคันนี้ถ้าเป็นเสือหมอบอ่ะ ก็เอาชุดนี้ออกใส่อ่าไอ้สับถังตัวเดิมเขาใส่แฮนด์เสือหมอบเปลี่ยนยางเป็นยี่สิบห้า เป็นเสือหมอบแล้ว <laughs> เป็นเสือหมอบแล้วนะจะเอาแบบซิ่งๆหน่อย ก็แนวนี้นะคือ ต้องตั้งโจทย์รถให้ได้ก่อนอย่างเช่นโจทย์ของผมเนี่ยที่ผมหาเฟรมอะ ไซส์เนี่ย ให้เหมาะกับเราอย่างเช่นผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ย ผมลองปั่นเฟรมห้าสิบหกเนี่ยผมปั่นได้สบายนะไม่ไม่เคอะเขินเลยนะนะฮะ เฟรมห้าสิบ ผมก็ปั่นของผมได้นะไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะอย่างเช่น คันนี้ ที่ผมชอบเนี่ยหนึ่ง เฟรมอะขนานพื้นเนี่ยพอวางกับพื้นแล้วเนี่ยมันจะขนานอย่างที่เราแขวนเนี่ยมันจะขนานพื้นเลยเฮ้ยสวยดีว่ะเฮ้ยนะแล้วก็เป็นเฟรมบางๆผอมๆนะ นะฮะเป็น chromoly เข้ารัดเข้าสลัก สวยงามสักนิดหนึ่งนะส่วนจานเจอได้ทุกอย่าง แต่งได้ตามจินตนาการเมื่อไหร่ก็เปลี่ยนได้หมด แต่เฟรมอะมันเปลี่ยนไม่ได้หาเฟรมที่ถูกใจฮะตั้งโจทย์ก่อนฉันชอบเฟรมแบบไหน นะบางคนเนี่ยเขาก็ชอบเฟรมคู่เห็นป่ะเฟรมบางๆแบบวินเทจเป็นเฟรมคู่อ่ะ ก็แล้วแต่เขาอะนะบางคนก็ชอบเฉียงลงมานิดนึง ก็แล้วแต่เขาแต่ของผมเนี่ย ชอบแบบขนาดพื้นนะเฟรมบางๆขนาดพื้นนะฮะแล้วก็ ส่วนยางเนี่ยถ้าเป็นเสือหมอบอ่ะผมจะใช้ ยี่สิบห้า ซีแต่วันนี้ผมมาใส่แฮนด์แฮนด์ยกแฮนด์ตรงเนี่ย ก็จะใส่ยางใหญ่นิดหนึ่งแล้วก็ย้ายเกียร์มาไว้เป็น shifter ข้างบนเห็นไหม แค่นี้ก็เปลี่ยนได้แล้วนี่ก็มีรถใหม่อีกหนึ่งคันแล้วนะวันดีคืนดีอยากเป็นเสือหมอบก็ใส่ล้อยี่สิบห้าเอายกหน้านี้ออก ใส่ สับถัง เอาแฮนด์หมอบลงจบก็เป็นเสือหมอบให้ฉันแล้ว <laughs> นะมีรถหนึ่งคันมีอะไรเพิ่มแค่มีแฮนด์แล้วก็มีชุดแต่งอ่าพวก shifter เกียร์อะไรพวกเนี้ยสักอันหนึ่งกับแฮนด์เนี่ยแฮนด์สองชุดคอสองชุดอ่านะคือเราจะไม่ลืมนี้แล้วเพราะว่าลืมก็ได้แต่ว่าก็เหนื่อยหน่อยก็ หา step มาเพิ่มสักก็ง่ายดีนะล็อกไว้เลยแต่ทีแรกนะมาถึงก็ลงตุ๊บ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 เนี่ยมือเบรกเนี่ยเวลายกอ่ะก็ยกไปเลยแล้วยกเอาอ่า แฮนด์เสือหมอบลงแล้วในแฮนด์เสือหมอบก็ จะมีสาย สายเบรก อะไรแบบว่าเป็นชุดของมันแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เกินกำลังใช่ป่ะเอามาตกแต่งเนี่ยเพื่อความรวดเร็วนะเดี๋ยววันนี้ พรุ่งนี้เช้าว่าจะปั่นเสือหมอบซะหน่อยอ่ะอาจจะเปลี่ยนจากบางคนอาจจะลงทุนเพิ่มอาจจะมีล้อสองชุด ใช่ไหม ชุดหนึ่งเป็นล้อแบบเนี้ยอีกชุดหนึ่งเป็นล้อเสือหมอบอันนี้อันนี้ง่ายขึ้นอีกไม่ต้องมานั่งแงะยางแล้วมาถึงก็ปลดเร็วปุ๊บใส่ชุบชุบใส่ล้อเสร็จเปลี่ยนแฮนด์ปั่นได้แล้วเป็นเสือหมอบแล้ววันนี้อ่ะนะฮะ พรุ่งนี้อยากปั่นแฮนด์ตรงแบบชิวๆสบายๆนะแฮนด์แบบว่าเหมือนกับปั่นเท่ๆปั่นกินลมชมวิวอะ แฮนด์แฮนด์ขนานพื้นยางอ้วนๆสักนิดหนึ่ง shifter แยกเท่ๆก็เป็นให้ นะครับไปเราไปปั่นกัน ไปปั่นกันดีกว่า นะฮะออกถนนใหญ่อะ หรือจะคือพูดง่ายใช้ยานยนต์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นยานยนต์อะไรอ่ะอันนี้ขออนุญาตแนะนำจากใจเลย ใส่กระจกสักบานสองบานนะครับกระจกมองหลังอ่ะเชื่อผมรถผมจักรยานทุกคันอ่ะมีกระจกหมดอ่ะฮะ นะจะปั่นในซอยในหมู่บ้านข้างหลังอ่ะ ไม่เสียหายหรอกนะถ้าเราจะ คือชำเลืองไปมองสักนิดหนึ่ง <laughs> อันนี้อันนี้ขออนุญาตจริงๆขออนุญาตจริงๆนะฮะ อันนี้จะเป็นมุมมองแบบที่เราแต่งแล้วเนี่ยนะ คือ เฟรมอ่ะ มันจะอารมณ์แบบเฟรมบางๆมองผ่านเฟรมเจอ stem คอบางๆอ่าคุณดูดิเนี่ยมันจะเป็นมันจะส่งต่อแล้วแล้วมันก็จะขนานไปกับ ล้อล้อหน้าคือเป็นแนวเลยอะเฟรม stem ล้อหน้าเนี่ยมันจะมุมมองเนี้ยนะอันนี้ก็เพิ่มความกิ๊บเก๋อาจจะปลอกแฮนด์ก็มีส่วนทำให้ ความสวยงามเพิ่มขึ้นไปอีกคือมันแบบ เป็นลูกเล่นอ่ะเออเป็นลูกเล่นอ่ะเป็นลูกเล่น ในการแต่งแนวแบบเนี้ย ขออนุญาตแนะนำอีกนิดหนึ่ง คือคันนี้มันมันเป็นสับถังใช่ปะ แต่ถ้าเราใส่แฮนด์แนวแบบเนี้ย แล้วก้มไปสับอ่ะ มันจะเคอะเขินสักนิดหนึ่งผมลองแล้วที่ผมใช้ shifter มาแยกเพราะอะไรฮะ ปั่นๆอ่ะจะเปลี่ยนเกียร์ก้มลงไปก้มลงไปมันมาเหมือนกับเรานั่งตรงแล้วเราต้องเอาก้มเปลี่ยนนั่งตรงเอาก้มเปลี่ยน รำคาญครับ <laughs> รำคาญครับนะเชื่อผมนะถ้าแต่งแนวเนี้ย เชื่อเหอะ ใส่ shifter แยกครับ สะดวกมันไม่เหมือนกับเสือหมอบนะเสือหมอบเราก้มอยู่แล้วคุณเข้าใจป่ะนะเราก้มอยู่เนี่ยเราจะเปลี่ยนเปลี่ยนเกียร์เนี้ยเราแค่โยก คือเอื้อมมือไปโยกอ่ะคือตัวเราก้มอยู่แล้วเราแค่เอื้อมมือไปโยกอ่ะ มัน มันไม่เสียอาการเท่าไหร่ แต่ถ้าเราตั้งตัวตรงอ่ะก้มไปโยกอ่ะขึ้นมาตั้งโอ้อะไรวะเนี่ยก้มหยิบของอ่ะอารมณ์อย่างนั้นอ่ะเออเดี๋ยวก้มๆเงยๆอ่ะ มันเสียอาการเหมือนกันมันเสียอาการเหมือนกันผมว่า เพิ่มทุนอีกหน่อยไม่แพงหรอกสมัยนี้ไม่แพงหรอกนะฮะนะ จะของใหม่ของมือสองผมเช็คราคาแล้วไม่แรงอย่างที่คิดครับเรียกว่าเป็นมิตร <laughs> ราคาเป็นมิตรกับกระเป๋าตังค์อ่ะนะฮะเป็นมิตรกับกระเป๋าตังค์นะครับนี่ก็ได้มุมมองใหม่อีกนะเนี่ย คุณไม่ต้องมีรถสองสามคันไม่ต้องครับนะเอาแบบว่าทุ่มเทหน่อยก็มีล้อสองชุด มีแฮนด์ stem มีเบรกสองชุด เรามีรถสองคันทันทีเลยนะเรามีรถสองคันทันทีเลยนะนี่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ save ไปเยอะแล้วก็ ผมว่านะถ้าเจอเฟรมที่ถูกใจอ่ะ เราก็ไม่อยากปั่นคันอื่นหรอก จริง นะฮะเหมือนกับไอ้คันเนี้ยผมเล่นไปเล่นมา ไอ้คันที่มีอยู่หลายๆคันน่ะ มันจะมีหยากไย่ขึ้นแล้วเริ่มแล้วเริ่มเริ่มมีหยากไย่แล้วนะคือแม่บ้านบอก ถ้าพี่ไม่ขี่พี่ก็ขายเพื่อเกะกะบ้านนะเพราะไม่เห็นจะจับคันอื่นเลยยุ่งแต่ไอ้คันเนี้ยปั้มแต่คันเนี้ย เออจริงนะเท่ากับว่า หาเฟรมถูกใจได้เมื่อไหร่ เราไม่ต้องดิ้นรนแล้วเรามีอะไรอีกสักชุดหนึ่งเพื่ออะไรฮะเพื่อแปลงจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่ง อันนี้มันมันเหมือนกับถ้าเราใส่ล้อเสือหมอบใส่แฮนด์เสือหมอบมันเป็นเสือหมอบใช่ปะ แต่พอเราแต่งแนวเนี้ย บางทีนะ เราไม่ต้องดิ้นรนดิ้นรนนะฮะไปหาพวก เอ็ม บี ที คุณดูแนวคันนี้สิ ไม่ต่างจาก เอ็ม บี ที เลย นะฮะนะฮะไอ้พวก Mountain Bike เสือภูเขาอะ ไม่ต่างกันเลยแหละไม่ต่างกันเลยแหละ นะครับเหมือนกับมีทั้งเสือภูเขาในตัว มีทั้งเสือหมอบในตัว เฟรมเดียวจบ จริงเฟรมเดียวจบนะฮะเรียกว่าคุ้มค่าไหมคุ้ม อ่ะแนวทางอยู่ประมาณนี้ครับคลิปนี้สวัสดีครับ